ชาวลัคนาราศี มังกร ดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดี เกษตรพุธหยุดเล่เมถุนกัน ช่างจำนัน แจ่มแจ้ง แถลงไข โคงกาบฉันนั้นเล่าก็เข้าใจ ปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดีทรัพย์โภคามาสู่ไม่รู้ขาดนะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยดาวพุธเดินเข้าจุดจุดอรินะครับเป็นดาวปัญญานะครับเป็นเกษตราธิบดี นะครับอยู่ในจุดอริ ช่วงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่หัวดัดแปลง นะครับความคิดดัดแปลงความคิดแหวกแนวนะครับความคิดแก้ปัญหานะความคิดคือดาวพุธคือดาวความคิดอะไปอยู่ในเรือนอริ มันก็จะแปลว่าในกิจกรรมต่างๆหากเราทำเนี่ย ที่มีการคิดแหวกแนวมีการปรับปรุงการทำงานออกไปให้แตกต่างนะครับก็จะดี เหมาะมันจะมีเหตุเหตุการณ์ให้คุณคิดแก้ปัญหาก็ได้นะดาวพุธคือความคิดไปอยู่ในจุดอริคิดแก้ปัญหาคิดแก้อุปสรรคคิดแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือคิดมีเรื่องให้คิดเรื่องคดีความหนี้สินหรือการเจ็บป่วยก็ได้นะครับหรืออริศัตรู หรืออุปสรรคบางอย่าง นะครับในดวงชะตาเนี่ยแต่ดาวพุธเดินแบบนี้เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนิติกรรมบางอย่างเกี่ยวพันกับเอกสาร นิติกรรมบางอย่างเกี่ยวพันกับใบอนุญาตนิติกรรมบางอย่างเกี่ยวกับการสื่อสารติดต่อนิติกรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับการแสดงออกทางสีหน้าหรือท่าทางการสื่อสารนะครับจะมีคนตีความหมายคุณผิด เช่นเอกสารผิดเซ็นผิดจดผิดทำซ้ำเปลี่ยนแปลงแก้ไขบ่อยๆส่งเอกสารโดนตีกลับหรือส่งถึงช้า อะไรลักษณะนี้นะก็จะเกิดขึ้นได้นะ ต้องระวังนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะครับนะให้มากนะนะครับในช่วงนี้นะครับให้รอบคอบในความเป็นไปแต่ว่าช่วงนี้ท่านใดที่รอการกู้ยืมรอการเป็นหนี้สินเพิ่ม นะครับนะก็จะ ก็จะได้นะในช่วงนี้กำลังรออยู่ได้แน่นอนนะครับนะก็ในดวงชะตาเนี่ย ในดวงชะตาเนี่ยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะครับ จะมีคุณไปลองสังเกตดูดีๆนะจะมีเหตุการณ์นี้จะมีผู้ใหญ่เพศชายต่างถิ่นที่อยู่ไกลคุณก็ได้ จะมาพูดแบบว่าเหมือนแบบสอนคุณหรือมาจ้องจับผิดคุณ หรือว่า อาจจะมาเพ่งเล็งคุณ นะหรือว่าอาจจะมาก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของคุณแม้คุณไม่อยากให้ก้าวก่ายเป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่กว่าคุณที่อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดโทรมาก็ได้หรือว่าได้เจอเจอกันแล้วเขามาก้าวก่ายในชีวิตบางเรื่องของคุณบางท่านจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เพศชายหรือคนที่มีบารมีมีขั้นมีตำแหน่งหรืออายุมากกว่ามีคุณวุฒิวัยวุฒิก็ได้มากกว่าคุณอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจหรือเขามาก้าวก่ายกับคุณ เป็นผู้ใหญ่ ในดวงดาวเนี่ยนะครับมันยังมีมุมของดาวพระอังคารเล็งจุดเกิดคุณต้องระวังอารมณ์พอจะมีคนมาก้าวก่ายคุณแล้วคุณจะมีเหตุการณ์ให้หุนหันพลันแล่นไปปะทะได้ง่ายก็ต้องระวังนะครับนะชาวลัคนาราศีมังกรนะลืมนะขอแจ้งหน่อยนะท่านใดอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะเป็นกลุ่มเสริมดวงชะตา เป็นกลุ่มเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นชะตาฟ้าวันเดือนปีดิถี เป็นการแก้วาสนาด้วยตนเองโดยการตัวเองนะทำด้วยตัวเองนะไม่ใช่ให้คนอื่นทำนะครับเป็นเคล็ดลับเสริมดวงต่างๆแบบโบราณและก็มีทริคการปรับเปลี่ยนดวงชะตานะครับนะที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะนะครับก็คือเป็น กลุ่มลับ วี ไอ พี นะท่านใดอยากจะเป็นสมาชิกกลุ่มลับผมนะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับแล้วก็ในกลุ่มนี้มีทีเด็ดก็คือว่ามีเลขเด็ดมีตัวเลขมงคลให้ทุกวันนะครับคุณจะเอาไปเดินทางเอาไปเสี่ยงหรือเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับนะอันนี้ก็คือกลุ่มลับเป็นกลุ่ม วี ไอ พี การเสริมดวงให้ดวงชะตาดีขึ้นมีความสำเร็จอะไรลักษณะนั้นข้อต่อมาเนี่ยนะครับดาวอังคารเล็งจุดเกิดระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตามทะเลาะวิวาททะเลาะเบาะแว้งโมโหง่ายมีคนมาใส่อารมณ์ใส่คุณหรือคุณได้ไปใส่อารมณ์ใส่คนอื่นรวมถึงมีคนมาพูดไม่ดีใส่คุณรวมถึงให้คุณระวังคำพูดของคุณคนอื่นจะตีความหมายคุณผิดได้ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ บางท่านจะซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงหลักทรัพย์จัดการเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์บ้านรถร้านสำนักงานหรือมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวหรือ ญาติพี่น้องก็เกิดขึ้นได้ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเล็งดวงชะตา ร่วมกับดาวคู่มิตรจะมีต่างเพศเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ นะบางท่านเนี่ยนะครับจะได้โชคจากต่างเพศได้โชคจากหุ้นส่วนได้โชคจากคู่ค้า กับคู่ขาย หรือได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์บางอย่างจากต่างเพศตัวเลขเลขเกี่ยวข้องกับต่างเพศเลขเกี่ยวข้องกับคนรักเรียกเลขเกี่ยวข้องกับคู่ครองจะให้โชค จะแปลอีกหนึ่งว่านะครับ นะคุณจะมีโอกาสมีตัวเลือกมีคนมาชอบคุณก็เป็นไปได้นะครับบางท่านจะมีกิจกรรมร่วมกับต่างเพศมีเรื่องให้น้อยใจเกี่ยวกับต่างเพศด้วยนะลองไปดูนะ นะครับคือดาวนิดคือมีทั้งดาวดีดาวร้ายนะผมจะทายทั้งสองเลยคือดาวนิดเนี่ยมันอยู่ในเรือนจันทร์เนี่ยดาวอังคารอยู่เรือนจันทร์เนี่ย จะมีต่างเพศมาหวาดระแวงคุณหรือจะมีเหตุการณ์ให้ใครบางคนมาหวาดระแวงคุณนะนะเป็นต่างเพศก็ได้นะ นะครับมันใช่ไม่ฉะนั้นแฟนคุณจะเจ็บป่วยหรือคุณจะทะเลาะกันจุกจิกบางอย่างมีเรื่องอึดอัดบางอย่างเกิดขึ้น แต่ช่วงนี้ศุกร์เล็งจุดเกิดเป็นราชาโชคก็มีเรื่องดีมีเด็กมาชอบมีคนมาชอบมีคนเอางานมาบังหน้ามาคุยกับคุณหรือคุณจะเกิดหุ้นส่วนทางการงานหรือบางท่านจะได้ทำงานกับต่างเพศหรือทำงานแล้วมีลูกค้าเป็นต่างเพศก็ได้นะครับหรือมีมีคนอ่อนวัยกว่าเด็กกว่าหรือหน้าเด็กกว่าเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวพันกับคุณ นะครับหรือจะแปลอีกหนึ่งว่ามีคนรักเด็กรักสัตว์เลี้ยงเข้ามาชอบก็ได้จะแปลอีกหนึ่งว่านะครับ ในช่วงนี้เนี่ย จะมีเด็กที่เป็นต่างเพศติดต่อเข้ามาให้ได้พูดคุย นะครับเป็นอิทธิพลของดาวศุกร์เป็นราชาโชคในจุดปัตตานีเนี่ยนะครับเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดผู้คนให้เข้าหา คุณอาจจะเกิดโปรเจกต์ใหม่นะดาวราชาโชคเนี่ยไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองมันแปลว่า งานคุณทำอะไรต่างๆยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนหรือจะมีคนมาชวนคุณไปทำงานมีคนมาแนะนำให้ลูกค้ารู้จักมีลูกค้ามาซื้อซ้ำแบบนี้ได้นะครับนะหรือมีตัวช่วยเรื่องงานนะครับนะหรือทำอะไรก็ยังมีตัวช่วยหรือมีการไกล่เกลี่ยต่างๆได้เรื่องงานหากมีปัญหาใดๆเพราะดาวราชาโชคนะครับก็จะให้โชคนะครับมากกว่าให้โทษนะแต่มันเป็นพินทุบาทนะครับมันจะแปลว่า จะมีเรื่องจุกจิกใจบ้างเรื่องงานหรือว่าคุณจะพยายามสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับก็เกิดขึ้นเป็นคุณที่คุณจะแต่งกับงานก็ได้วิถีชีวิตผูกติดไปกับงานคุณจะกลับงานสายกลับงานช้าหรือคุณจะติดที่ทำงานอะไรลักษณะนี้ก็ได้ คุณจะได้ไปคุณจะได้เครื่องรางคุณจะได้ไหว้พระสวดมนต์หรือเข้าใกล้ศาสนาคุณจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้วัตถุมงคลคุณจะได้ไปสถานที่เก่าแก่โบราณ คุณจะได้ยังไปยังป่าเขาลำเนาไพรไปยังร้านกาแฟร้านอาหารคุณจะได้ของประดับของสวยงามบางคนได้ทองคำได้เสื้อผ้าได้เครื่องประดับ นะในช่วงนี้ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะอยู่ในจุดปุตตะ การติดต่อกับคนที่อ่อนกว่าต่างถิ่นเนี่ยดีมีโชค นะครับ แต่ว่าคืออาทิตย์จะย้ายมาเป็นราชาโชคในจุดอริตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับอันนี้ผมทายก็คือทายหลังอาทิตย์ย้ายแล้วนะครับนะอันนี้ก็คือว่า ในช่วงที่พุธเป็นเกษตรนะนะครับคุณระวังดวงตาสายตาเจ็บตามีคนเลื่อยเก้าอี้คุณบ้างนะมีคนทำให้คุณเสียชื่อบ้าง มีคนนินทาคุณมีคนว่าร้ายคุณก็เป็นไปได้ด้วยเพราะอาทิตย์ก็จะเข้าสู่จุดอริ นะระวังเครื่องใช้ไฟฟ้าพังเสียหายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทแก้วแตกนะครับหลอดไฟชำรุดอะไรต่างๆที่เป็นของที่มีแสงสว่างมีพลังงานมีไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเสียหาย ระบบไฟฟ้าดับอะไรที่บ้านอย่างนี้ก็ได้นะ หรือ มีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบ้านเช่นน้ำประปาไม่ไหลไฟดับอย่างเงี้ย มีส่วนประกอบของบ้านร้านสำนักงาน พังต้องซ่อมแซมแต่ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ดาวเกตก็เล็งดวงชะตาบางท่านจะได้มีเรื่องราวให้หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความทรงจำเก่าๆเรื่องเก่าๆนะ นะครับตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคในจุดพันธุ ไปหนึ่งปีนะบางท่านได้บ้านใหม่รถใหม่หรือบางท่านซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงหลักทรัพย์นะหรือว่าบางคนเนี่ยคือดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเนี่ยได้หลักทรัพย์อ่ะมีโอกาสได้มา บางคนได้ที่อยู่ใหม่อะไรลักษณะนั้น แต่มันเป็นดาววินาศท่านใดหากินไกลบ้านไกลถิ่นดีนะบางท่านเสียอะไรก็จะได้คืนมาภายในหนึ่งปีเนี่ย นะครับเสียของอะไรบางอย่างไปจะได้กลับคืนมาภายในหนึ่งปี ก็สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยดวงชะตามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคที่โหราศาสตร์เนี่ยรุ่งเรืองมาก นะครับผู้เรืองวิชาผู้คลั่งไคล้ผู้ศึกษาวิชาโหรบรรดาเกจิเนี่ยท่านที่ศึกษาโหราศาสตร์อย่างจริงจังเนี่ย จะรู้ว่าดวงดาวไม่ได้มีผลกับชีวิตนะวิชาโหรมันเป็นเพียงการอุปมาอุปไมยเป็นการเปรียบเทียบเทียบเคียง ดวงดาวกับชีวิตเบื้องบนเป็นเช่นไรเบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้นเพราะเราอยู่ภายใต้สภาวะของจักรวาล นะครับเป็นการอุปมาอุปไมย ฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงมันแก้ไม่ได้ นะครับแต่สามารถอุ้มได้หรือทำให้ดีขึ้นได้บ้างนะครับโบราณท่านก็เลยมีวิธีการเสริมดวงชะตาแบบโบราณนั่นคือผมจะแนะนำเครื่องรางหนึ่งคือยันนวคุณมหายันโบราณเป็นยันที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่นำเอาดวงชะตาของคุณเนี่ย เอามาเขียนล้อมรอบด้วยพุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ตรงนี้เนี่ยเป็นอักขระธรรมเป็นตัวย่อเป็น พุทธคุณนะนะครับนะในทางศาสนานะเป็นหลักธรรมชั้นสูงเป็นอักขระโบราณ ซึ่งการเขียนเนี่ยเราจะต้องหาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้านั่นคือตำแหน่ง ดวงดาวก็คือวิชาโหราศาสตร์คือเป็นโหราศาสตร์นะนะครับมาเขียนล้อมรอบชะตาทำให้เราได้ ทิศทางตำแหน่งดวงดาวนะครับที่เราสร้างเครื่องรางเนี่ยทำให้วัตถุที่เราสร้างมันมีอำนาจในตัว เกิดเป็นพุทธคุณ มีอำนาจปกปักรักษาชะตา นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมจะเอาประสบการณ์ให้ดูนะผมเขียนให้หลายท่านนะเกิดเรื่องดีๆยันนี้เป็นยันเชิงประสบการณ์ของผมด้วยนะนะครับ นะอย่างผู้หญิงท่านนี้อยู่ต่างประเทศเขาบอกทรมานมาหลายปีเนี่ยมาสามปีนะ เขาบอกบูชายันนวคุณเนี่ยได้รับเงินมาเนี่ยสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์มากที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆเขาโชว์บัญชีออมทรัพย์สามล้านกว่าเขาใช้หนี้ไปหนึ่งล้านนะครับเขาทรมานมา สามปีนะครับ นะเขาบอกเป็นความอัศจรรย์ของเขามากนะครับครั้งแรกในชีวิตที่พบความอัศจรรย์แบบนี้ อันนี้ผู้หญิงท่านนี้เขาบอกถูกหวยสามแสนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็มีนะแต่บางคนไม่ได้ซื้อหวยก็ก็อย่างอื่นนะ นะครับ นะบางคนก็ไปลักษณะของโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่บางคนได้บ้านหลังโตธุรกิจเข้างานเข้านะภายในสามเดือน นะครับก็มีนะ เนี่ยบางคนเงินล้านเข้าทันตาเนี่ยเขาส่งมาให้ดู นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ